มานี่มาดูสิ ลำไยคริสตัล คริสตัลนี้พันธุ์จัมโบ้นะ พันธุ์จัมโบ้ ขึ้นสูงเลย นี่ต้นนี้ด้วย ก็มีหลายต้นอยู่ เดี๋ยวแพนดู ดูว่าลำไยคริสตัลจัมโบ้เป็นยังไง ดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง เด็ดดูแล้วเป็นยังไง รสชาติดูสิ นี่คือลูกใหญ่มาก อือหือ ป๊อกเลย โอ้โห ดูเนื้อดู ลำไยคริสตัลจัมโบ้ พันธุ์สีม่วง ดูฮะ ดูเนื้อ ดูฮะ ดูเนื้อ เนื้อเหมือนเงาะ แล้วก็เหมือนลิ้นจี่ แต่รสชาตินี้ฮะ ดูรสชาติ อือหือ หอม หวานละมุนเยอะกว่าเงาะ กว่าลิ้นจี่อีก เนื้อก็เยอะอีก นะฮะ ท่านดู หอมหวานละมุนอ่ะ เนื้อ อือหือ หอมหวานมาก เฮ้ย ลูกยังไม่สุก อือหือ ท่านดูต้น เนี่ยลูกที่ยังไม่สุก ดูฮะ นั่น ต้นมีกี่ปีครับ 2 ปีกว่าๆ ต้นดู ปลูก 2 ปีกว่าๆ เอง ใช้ระยะเวลานี่ไม่นานนะ 2 ปีกว่าๆ เห็นผล ไม่ถึง 3 ปีนะ แต่เนี่ยผลไม้บางชนิด 3 4 หรือว่า 5 ปี จึงจะได้ผล แต่ลำไยคริสตัลนี่ฮะ ได้ผลเร็ว ตอบโจทย์ของตลาดรองรับอยู่แล้ว ดูฮะลูกนี้ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดู นะดู ลูกนี้สุกแล้ว ลูกนี้คือหลอย หลอยเจ้าของสวน ดูฮะ เนื้อ ดูเนื้อ เนื้อเหมือนเงาะเลยฮะ เหมือนเงาะ ก็เหมือนลิ้นจี่ แต่รสชาติผมชิมดู อือหือ หอมมาก หอมหวานละมุน หวานละมุนอ่ะ ดีกว่าเงาะ แล้วก็ดีกว่าลิ้นจี่ เนื้อก็เยอะ ดูเมล็ด ส่วนมากเกษตรกรเขาจะเพาะเมล็ด เพาะเมล็ดจะดีกว่า รสชาติจะไม่เปลี่ยน แล้วก็ลูกก็จะไม่กลายพันธุ์ด้วย เนี่ย น่าสนใจ น่าสนใจมาก ผลไม้ชนิดนี้น่าสนใจมาก